สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพามาดูกระบะ ทั้งหล่อทั้งลุยพร้อมทุกเส้นทางกับเจ้า Ford Ranger Sport สี่ ประตูขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ออโต้คันนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มเกินราคานะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบ ขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ออโต้นะคะ แรงเร้าใจประหยัดน้ำมันแถมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ พร้อมลุยทุกถนน ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลุยโคลนหรือว่าลุยน้ำนะคะ ก็สะดวกสบาย คันนี้นะคะมาพร้อมชุดแต่งออฟโรดนะคะ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ยาง ยางก็จะเป็นของคอสมิทนะคะ คันนี้นะคะยึดเกาะถนนแน่น พร้อมลุยทุกเส้นทางเลย เฉพาะชุดแต่งออฟโรดนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยนะคะ ยังไม่รวมแม็กกับยางนะคะ ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะ คันนี้นะคะทั้งหล่อทั้งแรง พร้อมลุยนะคะ ชุดแต่งครบ Ford Ranger Sport คันนี้ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดานะคะ แต่คือตัวตนของคนสายลุยนะคะหากลูกค้าท่านไหนสนใจเชิญปรึกษาฟรีนะคะ